สวัสดีครับพี่พี่นานาและเพื่อนช่างทุกคนนะครับ ผมช่าง เมืองสยามนะครับ วันนี้จะมาแนะแนวทางการซ่อม ตู้เย็นนะครับ อาการ ไม่ทำน้ำแข็งนะครับ ตู้เย็นเป็นรุ่น R V G ห้าศูนย์ โอ พี ดี เอ็กซ์ นะครับ ไม่ทำน้ำแข็งนะครับ วิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ ตัวทำน้ำแข็งนะครับ มีน้ำใส่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้มีน้ำอยู่นะครับ เวลาเช็คต้องมีน้ำนะครับ วิธีการเช็คนะครับ รุ่นนี้นะครับต้องเปิดข้างล่างนะครับ แล้วกดตัวนะครับไอ้เมกเกอร์นะครับ ค้างไว้นะครับ นะครับกดค้างไว้นะครับห้าวินาทีนะครับ มันจะ เสียงจะมีเสียงขึ้นนะครับ และไฟก็จะกระพริบนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เปิดประตูล่างนะครับ แต่ถ้าเป็นสามประตูก็ เปิดประตูล่างเหมือนกันนะครับ แต่มันเปิดประตูข้างขวานะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานนะครับ บางรุ่นต้องใช้กระมังนะครับลกลองนะครับ เพราะมันจะมีทำการเทน้ำลงนะครับ แต่ตู้นี้ผมเช็คดูก่อนหน้าแล้วนะครับ มันปกตินะครับ ถ้า เอาถาดออกมาถ้ามีน้ำนะครับ แสดงว่าปกตินะครับ ปั๊มน้ำที่ดูดขึ้นมานะครับทำงานนะครับ ถาดพลิกนะครับทำงานนะครับ แกนวัดน้ำแข็งนะครับทำงานนะครับ แสดงว่าไม่มีอาการเสียนะครับ อาจจะเป็นเสียจุดอื่นนะครับ ประตูนะครับ ก็เป็นไปไปได้นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิทำงานไม่ถึงนะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ หรือว่าเปิดบ่อยนะครับ ก็จะไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ อุณหภูมิในตู้มันไม่ถึงนะครับ ให้ดูนะครับว่ามีน้ำไหมครับ มีน้ำนะครับ ออกนะ ดูนะครับ ครับถาดพลิกนะครับ แกนน้ำวัดน้ำแข็งนะครับ มาแล้วนะครับ ทำงานปกตินะครับ อันนี้คือทำงานปกตินะครับ เพื่อนช่างบางคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนไม่รู้นะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ถ้า สบโอกาสก็จะ ทำคลิปลงให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ